อ้าวดูทุกคนนะ
สวัสดีครับ
แต่ทุกคนสุกเกษมไม่นี่แล้ว ลงเฟซมาแล้วนี่
ว่าไงครับพี่
สร้างกระแสไปวันดูแล้ว จะหลีกเลี่ยงไปเรื่อยๆจนไม่ต้องต่อย
สร้าง
เขาต่อยเสร็จปั๊บมันก็ต้องรอดูเยอะ
เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะพูดทีเดียว
มัวแต่ปล่อยนั่นแหละ
ครับสวัสดีครับเข้ามาเยอะครับ
เข้ามาเยอะเดี๋ยวด่าทีเดียวเลย
เข้ามาเยอะเลยเดี๋ยวผมพูดทีเดียวเลยจบไป จะเอายังไง นะครับ
แป๊บเดียว50 ภาพ
โอ้ นะครับ เข้ามาดูกันก่อนเยอะๆเลยครับ จะได้พูดทีเดียวเลยผมไม่อยากจะน้ำลายกับมันแล้วผมเสียเวลาผมด้วย
เอา
อ่ะเดี๋ยวครบ200ก่อนเดี๋ยวผมพูดทีเดียวครับครบ200ก่อน สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีทุกคนเลยนะครับที่เข้ามานะครับผม แล้วก็ FC ด้วยนะครับ ครบ200แล้วผมพูดเลย
เอกเบาแอบไปเลยกลาง
แล้ว99แล้ว200แล้วโอเค นะครับ
ไอ้ดอก
จะมาพูดเรื่องที่ว่า เห็นบอกว่ามาโพสต์ เดิมพันเพิ่ม5 ล้านนะครับ คุณจะเอาเท่าไหร่คุณก็พูดคือไม่ต้องไปพูดอะคือเอาทีเดียวให้มันจบได้ไหม จะต่อยไม่ต่อยจะชกไม่ชกคนเขารอดูกันอยู่นะครับ ไม่ต้องคุยเก่งไม่ต้องคุยว่าตัวเองมีเงินเยอะมีเงินเท่าไหร่นะ มีเท่าไหร่ก็ไปเอามาผมพร้อม คุณเรียกเท่าไหร่ผมติดให้ได้หมดอะนะครับ ไม่ต้องไปคุยสรรพคุณตัวเองให้มันเยอะ คือมันเห็นแล้วมันรำคาญแทนคนอื่นเขาอะมึงกับกูมันสองคนน่ะต้องให้คนอื่นเขามารำคาญไอ้เหี้ย
เออสวัสดี
ที่ จะพร้อมจะชกหรือไม่ชก จากวันที่ 7วันที่7ไปวันที่ 14 14ก็ไม่ได้
เออมวยไม่ชก ลุมพินี ไอเอกชัย
ต่อไปวันที่ 18 18นะ
กับเพชรไตรทอง
เอาเป็นว่า18 18ขอให้มันจริง
นะ
ไม่ใช่ว่าเลื่อนแถ
โนเนมเราสด
ไปวันๆสร้างกระแสให้ตัวเอง
ไม่ได้ทำงานแค่วันนี้เอก
นะครับ ไม่ใช่ว่ากูไม่ได้ว่าเกาะมึงดังหรือว่าอะไรหรอกกูว่ามึงเกาะกูดังมากกว่าไอชิบหายมึงจะโพสต์ทำเหี้ยอะไรทุกวันทุกวันกูก็
อ๋อ
ซ้อมรอมึงเนี่ยกูซ้อมรอทุกวันน่ะ
เนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ได้อยู่กับลูกกับเมีย กูมาอดหลับอดนอนมานอนที่ค่ายครับ ไม่ต้องบอกว่ากูไม่ใจหรือว่ากูไม่จริงกูจริง
เดี๋ยวกำลังไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ลองเปิดดูดิ
คนจริงเขาก็ไม่ต้องพูดมาก บางทีมัน
มันปัญหามากอีกแล้ว
ปัญหามันเยอะเกินอ่ะรำคาญแทนคนอื่นเขาอะกูเกรงใจผู้ใหญ่เขาอะ
ลองเปิดไลฟ์สดข องกงไง
ผู้ใหญ่เขาอะ ผู้ใหญ่เขา
เหรอ
ดำเนินเรื่องให้ทุกอย่างอะ เขานัดสนามเรียบร้อยแล้วมึงก็ไม่เอา
ครับพี่
มึงก็อ้างนู่นอ้างนี่
เพชรไสทองครับ
นะ เราอย่าไปอ้างเลยดีกว่า
เอกชัยต่อยกับมวยแทงเขาก็น่าเล่นนะครับเขาทั้งคู่เลยครับ
จะต่อยก็ต่อย ต่อยก็พูดมาดิว่าต่อยต่อย
นะครับ
วันไหนก็คือวันนั้นเนี่ยจะไปผัดทำหาอะไรนักหนาวะเนี่ย
ครับ
ไม่ต้องขู่หรอกว่าเงิน5 ล้านกูไม่มีอ่ะ
ครับพี่ครับพี่ครับ ครับพี่สวัสดีครับ
กูไม่ได้ว่าคนเดียวหรอกเพราะว่าลูกพี่กูก็มี นะ คนเขารอเล่นคนเขารอเดิมพันเขาก็เยอะ ฝั่งกูไม่ต้องพูดถึงว่าของกูไม่มีกูมีมึงเรียกมาเท่าไหร่กูติดให้ได้หมดแหละ ให้มึงไปขายบ้านมาด้วยไอสัตว์ ให้ไปขายบ้านมาเลย
มันจะเอายกเดียว5 นาทีอะไรก็
แล้วก็ต่อย
ปัญหามากอะมันเรียกไปเรื่อยไง
มวยที่ไหนเขามัน ศักดิ์ศรีบอกว่ามีศักดิ์ศรีศักดิ์ศรีอะไรศักดิ์ศรีศักดิ์ศรีก็ต่อยดิจะไปผัดทำไมผัด
สร้างกระแสกันไปเรื่อยไง
วันประกันพรุ่ง ผู้ใหญ่เขา ดำเนินเรื่องให้หมดแล้ว
เสร็จมันเสร็จอยู่แล้วล่ะแต่มันไอ้นี่ไงมัน
เกรงใจเขาบ้างดิ
รำคาญมันไงมันจะมาวางประจำมันไม่วางสักทีไง
โตๆหน่อยเป็นคนโตได้แล้ว รับปากก็คือรับปากดิต่อยก็ต่อย
มันเรื่องมากอยู่ ผมกำลังไลฟ์สดด่ามอยู่อะ
ครับ เอา
ไม่เคย
เป็นว่าวันนี้
เอาตรงตังค์ให้จัดอยู่เคยกู้ตังค์
นะครับ ไม่เดี๋ยวก็จะว่าผมพูดมากอีกว่าผมคุยขี้คุยอีก แถไปทื่อว่าผมแถไปเรื่อยอีกผมไม่ได้แถนะ
อะไรนะ
ผมเอาจริง ก็บอกว่าเอาจริงถ้าไม่เอาจริงผมไม่มาซ้อมอยู่ที่ค่ายนะครับ
เพชรเล็ก
ตอนนี้ผม ลูกเมียผมก็อยู่บ้านนะผมมาอยู่ที่ค่าย นะ
พี่จำค่ายไม่ได้หรอก
นอนค่ายครับ ผมนอนค่าย ซ้อมที่ค่ายครับ
เคยมาซ้อมอยู่กรุงเทพอยู่นะ
ไม่ได้นอนกับลูกกับเมีย
เมื่อก่อนเนี่ย
สวัสดีทุกคนนะครับ
แต่ไม่เคยชกในกรุงเทพหรอก
ผมเต็มที่แน่นอนแล้วก็วันนี้ฝากด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับ FC ค่ายสจเล็กนะครับ เพชรไซทองนี่นะครับสจเล็กกับเอกชัยนะครับ
อ่า
เจอกันที่ลุมพินีวันนี้
เออ
เจอกันที่ลุมพินีครับ ให้ทีเด็ดไปเลย
โอเค
หยิบสดครับผม
บางแสนไปไหนก็ไม่รู้ยังไม่กลับค่ายเลย
สู้นะเต็มร้อย
อย่างว่า
เต็มร้อยครับเต็มร้อยครับ
ออกไปกกทไม่เห็นมาเลย
เอาละครับ ฝากไว้บอกด้วยนะครับสำหรับเสี่ยโป้นะครับเสี่ยโป้อานนท์นะครับ
อ่าโอเคโอเคน้อง เออ
เอาวันไหน เอายังไงเอาให้ดีไม่ใช่ว่าผู้ใหญ่เขามึงไปพูดเล่นกับผู้ใหญ่เขามันไอ้เหี้ยมึงเป็นเด็กกระโปโลอ่ะเด็ก ไม่รู้จักโตเข้าใจป่ะ เอาให้มันชัดเจน ชัดเจนอ่ะรู้จักไหมคำว่าชัดเจนอ่ะ
ครับพี่เมืองชัย
เต็มที่นะครับผมเต็มที่เต็มร้อยครับผม
ครับครับ
โอเครู้เรื่องแค่นี้นะครับไลฟ์สั้นๆ ฝากบอกด้วยจริงจังหน่อย
สวัสดีครับป๋า
จริงจังสักเรื่อง